นิทานก่อนนิทรา คติสอนใจเรื่อง ดอกไม้บนทางช้าง ในป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้และพืชพันธุ์ดอกไม้หลายชนิด คุ้มแก้วและคุ้มขวัญ ช้างทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมายาวนาน แต่ทั้งคู่มีนิสัยที่แตกต่างกัน นั่นคือคุ้มแก้วชอบความเปลี่ยนแปลงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และชอบการเดินทางไปเที่ยว ส่วนคุ้มขวัญไม่ชอบความเปลี่ยนแปลง ยินดีที่จะอยู่สถานที่เดิมๆ และชอบเล่นอยู่กับบ้านเท่านั้น ในวันหนึ่ง ขณะที่ชวนกันออกไปเที่ยวในป่า คุ้มแก้วเห็นดอกไม้สีสวยๆบนทางเดินของช้าง มันเป็นดอกไม้ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มีสีแดง ส้ม และเหลือง มีรูปร่างเหมือนดาว และมีกลิ่นที่หอมชื่นใจ คุ้มแก้วรู้สึกตื่นเต้นมาก มันคิดว่าดอกไม้นี้คงจะมีคุณค่ามาก และอยากได้ดอกไม้นี้เป็นของตัวเอง คุ้มแก้วเลยเรียกคุ้มขวัญมาดูดอกไม้นี้ และบอกว่าจะเอาดอกไม้นี้ไปปลูกที่บ้านของมันนะ คุ้มขวัญเดินมาดูดอกไม้ แล้วไม่รู้สึกอะไร มันคิดว่าดอกไม้นี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ก็เหมือนดอกไม้อื่นๆทั่วไป ที่มันเห็นบ่อยๆในธรรมชาติ และไม่เข้าใจว่าทำไมคุ้มแก้วถึงต้องการดอกไม้นี้ มันเลยบอกว่ามันไม่สนใจดอกไม้นี้หรอก ถ้าคุ้มแก้วอยากได้ ก็ให้คุ้มแก้วเอาไปได้เลย คุ้มแก้วคิดว่า คุ้มขวัญไม่มีรสนิยม และไม่รู้จักคุณค่าของดอกไม้นี้ มันเลยเอาดอกไม้นี้ไปปลูกที่บ้านและดูแลอย่างดี โดยหวังว่าดอกไม้สีสวยนี้จะเติบโตและสวยงามมากยิ่งขึ้น แต่คุ้มแก้วไม่รู้ว่าดอกไม้นี้เป็นดอกไม้ป่าที่ต้องการแสงแดด น้ำ และอากาศที่เหมาะสม มันไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในบ้านของคุ้มแก้วที่มีร่มเงาและมีน้ำน้อย ดอกไม้เดิมที่มีสีสวยก็เริ่มเฉาและเหี่ยวลงไปทุกวัน มันไม่สามารถออกดอกหรือส่งกลิ่นหอมได้อีก คุ้มแก้วรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก และคิดว่ามันทำทุกอย่างเพื่อดอกไม้นี้ แต่ดอกไม้กลับไม่สามารถเติบโตสวยงามได้อย่างที่คาดหวังไว้ คุ้มแก้วเลยเดินออกไปหาคุ้มขวัญและบอกว่ามันรู้สึกเสียเวลากับดอกไม้นี้ ซึ่งไม่มีคุณค่าอะไรเลย และดอกไม้นี้ก็เหมือนดอกไม้อื่นๆทั่วไป ที่มันเห็นได้บ่อยๆ มันไม่อยากได้ดอกไม้นี้อีกแล้ว คุ้มขวัญยิ้มให้กับคุ้มแก้ว และคิดว่าคุ้มแก้วคงได้เรียนรู้ความจริงของธรรมชาติได้บ้างแล้ว เลยบอกกับคุ้มแก้วว่า ดอกไม้นี้ไม่ได้เหมาะสมที่จะอยู่ที่บ้านคุ้มแก้ว มันเหมาะกับทางช้างที่มีแสงแดด น้ำ และอากาศที่เหมาะสมต่างหาก คุ้มขวัญเลยแนะนำคุ้มแก้ว ให้นำดอกไม้กลับไปปลูกที่ทางช้างเหมือนเดิม และให้ดอกไม้นี้เจริญเติบโตอยู่กับธรรมชาติในแบบที่มันเคยอยู่ คุ้มแก้วเห็นด้วยกับคุ้มขวัญ และช่วยกันเอาดอกไม้นี้กลับไปปลูกที่ทางช้างเหมือนเดิม ในวันต่อมาเมื่อคุ้มแก้วและคุ้มขวัญได้เดินทางไปที่ทางช้าง ก็รู้สึกประหลาดใจที่เห็นดอกไม้ต้นเดิมนั้นกลับมามีชีวิตชีวาออกดอกสวยงาม ทั้งสองเฝ้าชื่นชมดอกไม้ และสูดดมกลิ่นหอมของดอกไม้อย่างชื่นใจอีกครั้ง และให้สัญญาร่วมกันว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงผู้อื่นให้เป็นไปตามความคาดหวังของตัวเองอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกสิ่งล้วนแต่มีความสุขและมีชีวิตในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับตัวเอง การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมผู้อื่นอาจทำให้ความสุขของเขาหายไป ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังนิทานก่อนนิทรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปนิทานก่อนนิทราเรื่องต่อๆไปให้ได้รับฟังกันนะคะ